พอผ่านเวลาเราผ่านวิกฤตการพังนะคะทุกเรื่องการงานการเงินความรักเนี่ย เรากลับรู้สึกแล้วเราผ่านมาได้ยังไงเพราะจริงๆมันหนักเรื่องของขันธ์ห้าเมื่อคืนเราพูดกันว่าเรื่องของความทุกข์เนี่ยจริงๆคืออะไร สภาวะอาศัยกันและกันเกิดในขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารจิตมโนวิญญาณ เห็นแล้วก็รู้ว่ามันเกิดยังไง อาการที่มันอาศัยกันและกันเกิดในขันธ์ห้าเนี่ยท่านเรียกว่าทุกข์ขันธ์ห้าไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ทั้งหมดนี้แหละเรียกว่ากองทุกข์ ถูกล้างเราไว้นี่คือความน่ากลัวของการที่อยู่ในสังสารวัฏมันทำให้เราหลงคิดว่า ไม่เป็นไรเราเป็นปุถุชน ตอนนี้ฉันมีความรักสามีฉันดีจริงก็หลงอยู่ในกองทุกข์เหมือนกันต่างกันตรงไหนคุณรู้ไหม คิดว่ามันสุข เนี่ยคิดว่ามันเป็นสุขจริงๆทั้งหมดคือทุกข์ถ้าเข้าใจอริยสัจสี่ แล้วเวลารักเนี่ยคือยังไงมันก็มีทุกสภาวะ เนี่ยกำลังจะบอกว่าใครกำลังทุกข์อยู่กับเรื่องของความรักเนี่ยมองให้เห็นทุกมุมนะเมื่อวานเราคุยกันเรื่องของการถูกเทถูกทิ้งว่าโอ้เศร้าหันไปมันเป็นอดีต ถ้าเขาเทเขาทิ้งคุณรักเขาอ่ะ ใช่คุณจะทุกข์เพราะมันจากพรากด้วยรักของหนุ่มสาวแต่ว่ารัก ที่เราจากพรากแล้วทุกข์ที่สุดเลยจริงๆคือรักที่ไม่มีเงื่อนไขรักบริสุทธิ์เนี่ย แล้วมันหาไม่ได้จากใครอีกเลย ถ้ามีคนคนหนึ่งรักคุณโดยที่เขาไม่มีเงื่อนไขรักเมตตาคุณซื่อสัตย์ต่อคุณ คนคนนั้นอาจจะไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่ของคุณในชาติภพนี้นะ คุณสังเกตดูนะถ้ารักแท้คุณจากคุณจะเจ็บปวดกว่าบททดสอบแรกของเราเราจากพรากจากคนรักก่อนทุกคน รักดันเป็นรักไม่มีเงื่อนไขด้วยสิไม่ได้เจือด้วยกามคุณต่างๆเหมือนคู่รัก เป็นรักของคุณพ่อคุณแม่ซึ่งการจากพรากในครั้งนั้นเนี่ยสำคัญสำหรับเราตรงไหนเราไม่มีโมเมนต์ในการเติมเต็มดิฉันพอคุณแม่จากไปดิฉันเหมือนเด็กกำพร้า สภาพเหมือนเด็กกำพร้าคือ ไม่เคยมีโมเมนต์การทานข้าวร่วมกันในบ้านอีกเลย มีพี่น้องร่วมกันรวมถึงดิฉันเนี่ยประมาณ3คน คุณเชื่อไหมว่าเราไม่เคยทานข้าวพ่อแม่ลูกครบ ไม่มีค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวธรรมดายังยากเลยเอาง่ายๆร้านอาหารตามสั่งธรรมดายังยากคุณพ่อจะไม่ไปทาน เพราะฉะนั้นถ้าคุณพ่อมาเนี่ย ดิฉันก็จะรู้สึกดีใจมากแต่กระนั้นอีกไม่กี่วันดิฉันจะต้องเตรียมใจไว้ว่าเดี๋ยวเขาจะไม่อยู่ ขณะที่เขามาดิฉันก็ดูแลเต็มที่อะค่ะ คือจะไม่ค่อยห่างเลยเพราะว่าอะไรมันเหมือนช่วงโมเมนต์พิเศษที่เราขาดหายแล้วคือตัวเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ต้องการเราเท่าที่เราอยากต้องการเขานะ ความรู้สึกเรา คุณพ่อจะไม่เหมือนคุณแม่ คุณพ่อก็จะ introvert อยากอยู่ แต่จริงๆเขาก็ต้องการนั่นแหละ แต่เขาต้องการในแบบของเขา ซึ่งเราก็โตขึ้นเราก็มีวิถีชีวิตของเราอะค่ะ มีครอบครัวมีลูก ไม่รู้จะทิ้งอะไรเพื่อไปดูแลอีกสิ่งหนึ่ง ทิ้งอันนั้นก็ต้องทิ้งอันนี้ ทิ้งอันนี้ก็คือทิ้งอันนั้น บริหารจัดการ manage ไม่ได้อยู่นาน ทุกข์มาก พอผ่านเวลาเราผ่านวิกฤตการพังนะคะ ทุกเรื่องการงานการเงินความรักเนี่ย เรากลับรู้สึกแล้วเราผ่านมาได้ยังไง เพราะจริงๆมันหนัก อ๋อ เป็นเพราะว่าเราซ้อมมาแล้ว หลายครั้งมากในชีวิตที่เราเจออะไรที่แบบเป็นบททดสอบเรื่อยๆเรื่อยๆมา แล้วเราก็เฝ้าดูเฝ้าสังเกต มารู้อีกทีนึงก็คือ เอาเราศึกษาเรื่องอะไรทำไมเราถึงรอด ก็มาตกผลึกอะค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องของอริยสัจสี่อริยมรรค ปริยัติจริงๆไม่ได้รู้มากไปกว่านี้หรอกนะคะ เป็นเรื่องอื่นที่เช่นอาจจะศึกษา ชาดกตัวอย่างของพระ อรหันต์ที่ท่านบรรลุธรรม พระพุทธสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวาเงี้ยค่ะ แต่ว่าศึกษา ประวัติของพุทธเจ้าเนี่ยศึกษาเรื่อยมาอยู่แล้ว ซึ่งก็เกิดศรัทธาท่าน ศาสตร์อื่นก็ช่วยเราไม่ได้ ไม่เจ็บเท่าไหร่ คือเราซ้อมมาแล้วนะ คนอื่นอาจจะเจ็บ แต่คนอื่นอาจไม่เคยสังเกตแบบเราไง ถ้าตราบใดโลกใบนี้ยังมีการกล่าวอริยสัจสี่ก็ดี หรือมีผู้ปฏิบัติ ดิฉันใช้คำว่าปฏิบัตินะ ไม่ใช่แค่กล่าว ในกล่าวอริยสัจสี่ และมีผู้ปฏิบัติในอริยมรรคมีองค์8โลกก็จะไม่ สิ้นอริยบุคคล อริยบุคคลก็มีตั้งแต่พระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์